ขอบพระคุณครับ ขอบคุณท่านประธานและท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ โดยเฉพาะที่กรุณาให้ข้อเสนอแนะและก็อภิปรายเกี่ยวกับรายงานสถานการณ์สิทธิมนุษยชนของทางกสม.นะครับ ก็ต้องเรียนนะครับว่าทางกสม.เองก็ รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้ทำงานและก็ได้รับการสนับสนุนจากวุฒิสภาในช่วงที่ผ่านมานะครับ โดยเฉพาะคณะกรรมาธิการสิทธิมนุษยชน สิทธิเสรีภาพและการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับ มีหลายเรื่องหลายประเด็นที่ได้มีการประสานงานกัน หรือว่ามีการประชุมร่วมกัน เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาหรือมีข้อเสนอแนะ เพื่อที่จะยกระดับสิทธิมนุษยชนในบ้านเราให้ดียิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็เราก็ประทับใจนะครับ เพราะว่าในการมาชี้แจงแต่ละครั้งท่านได้ทำการบ้านอย่างละเอียดนะครับ มีการประชุมกับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องทั้งหาข้อมูลแล้วก็ร่วมผลักดันประเด็นที่ทางกสม.ได้มีข้อเสนอแนะหรือว่ามีความคิดเห็นนะครับ ต้องขอกราบขอบพระคุณครับ ในส่วนข้อเสนอแนะของท่านในวันนี้นะครับ ผมจะขออนุญาตพูดถึงเรื่องสิทธิในกระบวนการยุติธรรมนะครับ เรื่องนี้ทางกสม.ให้ความสำคัญนะครับ ปีที่แล้วก็เป็นประเด็นหลัก ประเด็นหนึ่งในการขับเคลื่อน ปีนี้ก็เป็นประเด็นหลักในการขับเคลื่อนเช่นกันนะครับ ปีที่แล้วเราโฟกัสไปที่เรื่องของปัญหาการซ้อมทรมานและการอุ้มหายนะครับ ร่วมกับภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐ ภาคประชาสังคม ผลักดันในเรื่องของกฎหมาย และก็ผลักดันให้มีอนุ บัญญัตินะครับ ให้มีกฎหมายลำดับรองออกมา รวมทั้งการสร้างความตระหนักนะครับ ในเรื่องเกี่ยวกับการปฏิบัติตามกฎหมาย เพื่อที่จะลดปัญหาการ ซ้อมทรมาน แล้วก็การอุ้มหายในเชิงระบบนะครับ ครับนอกจากนั้นก็มีเรื่องเกี่ยวกับประวัติอาชญากรรมนะครับ ซึ่งเราเห็นว่าที่ผ่านมา ในทะเบียนประวัติอาชญากรเนี่ยมีทั้งทะเบียนประวัติของเด็ก มีทั้งทะเบียนประวัติของผู้ที่ ศาลตัดสินว่าไม่มีความผิด รวมทั้งคนที่ได้รับการล้างมลทินแล้ว ก็ได้มีข้อเสนอแนะให้มีการแยกให้ชัดเจนนะครับ ซึ่งทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ได้ตอบรับข้อเสนอนี้ แล้วก็ได้ดำเนินการแล้วนะครับ โดยการแยกประวัติทะเบียนประวัติอาชญากร จากที่มีทั้งหมดประมาณ 13-14 ล้านรายชื่อนะครับ ตอนนี้ ส่วนที่เป็นทะเบียนประวัติของผู้ที่ศาลตัดสินแล้วว่ามีความผิด ก็มีอยู่ประมาณ 3-4 ล้านนะครับ นอกจากนั้นทะเบียนประวัติที่เหลือเนี่ย ทางสำนักงานตำรวจอาจจะเก็บไว้ใช้ในเชิงของงานสืบสวนสอบสวนแต่จะไม่ไปเผยแพร่ หรือว่าให้กับหน่วยงานอื่นๆนะครับซึ่งที่ผ่านมาอาจจะมีปัญหาในลักษณะที่พอให้หน่วยงานอื่นๆอาจจะกระทบกับการทำงานของเด็กกับเยาวชนที่เคยหลงผิดหรือว่ามีประวัติอยู่หรือว่า บางคนที่แม้ได้รับการล้างมลทินแล้วหรือว่าคดีศาลอาจจะตัดสินว่าไม่มีความผิดแต่การที่ รายชื่อยังอยู่แล้วก็มีการส่งรายชื่อให้หน่วยงานต่างๆที่ขอมาก็เป็นปัญหาทำให้เขาถูกเลือกปฏิบัติ มีปัญหาในเรื่องของการทำงานการประกอบอาชีพนะครับ นั่นเป็นเรื่องสิทธิในกระบวนการยุติธรรมปี ที่แล้วที่เราให้ความสำคัญนะครับปีนี้เราเน้นที่เรื่องของสิทธิ ในกระบวนการยุติธรรมในระดับต้นทานนะครับเรื่องการจับกุมคุมขังเรื่องการสอบสวน เรื่องการพิจารณาให้ประกันตัวเรื่องพวกนี้เราคิดว่ามีความสำคัญแล้วก็จะร่วมกับภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐ ภาคประชาสังคมแล้วก็ทุกภาคส่วนนะครับในการที่จะผลักดันให้กระบวนการยุติธรรมในชั้นต้นทานเป็นกระบวนการยุติธรรมที่ เป็นธรรมแล้วก็ประชาชน ได้รับการปฏิบัติ ตามหลักสิทธิมนุษยชนและก็อย่างเท่าเทียมกันนะครับ ครับในเรื่องการทำงานของกสม.ท่านประธานก็ได้กรุณาพูดถึงแล้วนะครับว่าการทำงานของเราเวลาพูดถึงเรื่องสิทธิมนุษยชนเราก็จะคำนึงถึงทุกฝ่ายทุกด้านนะครับแล้วก็เรื่องสิทธิมนุษยชนเนี่ยมีประเด็นสิทธิที่หลากหลายแล้วก็ แยกกันไม่ได้นะครับเวลาพิจารณาเราก็จะพิจารณาประเด็นต่างๆที่เกี่ยวโยงกันแล้วก็ให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับ หลายเรื่องที่ทางกสม.รับมาตรวจสอบเราก็จะมีกระบวนการรับฟังทั้งจากผู้ที่ถูกกล่าวหาผู้ที่ร้องเรียนแล้วก็ พยานผู้เชี่ยวชาญผู้ทรงคุณวุฒิหรือว่าหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง แล้วก็จะใช้หลักสิทธิมนุษยชนใช้ข้อกฎหมายรวมทั้งข้อเท็จจริงมาพิจารณาโดยให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับ ข้อเสนอแนะของเราก็มีทั้งข้อเสนอแนะในเชิงของการป้องกันแล้วก็แก้ไขไม่ให้เกิดปัญหาการละเมิดขึ้นอีกในกรณีที่ชี้ว่ามีการละเมิด ในขณะเดียวกันก็มีข้อเสนอแนะในเชิงส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิมนุษยชนนะครับกรณีที่อาจจะไม่ได้ละเมิดแต่ก็มีความสุ่มเสี่ยงหรืออาจจะ มี ทางที่จะทำให้ดีขึ้นกว่านี้ได้นะครับก็จะเป็นข้อเสนอในเชิงของการส่งเสริมนอกจากนั้นก็มีข้อเสนอแนะในการแก้ไขเชิงระบบนะครับแก้ไขกฎหมายกฎระเบียบอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับ ท่านพูดถึงเรื่องการชุมนุมสาธารณะการชุมนุมทางการเมืองนะครับก็ขออนุญาตนะครับว่าช่วงที่ผ่านมาก็มีเรื่องร้องเรียนเข้ามาเราก็ให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับ เชิญผู้ที่เกี่ยวข้องมา ให้ข้อเท็จจริงมาปรึกษาหารือแล้วก็พยายามที่จะแก้ไขปัญหา ระหว่างที่ตรวจสอบบางครั้งก็จะมีการประสานคุ้มครองเพื่อไม่ให้เกิดการละเมิดนะครับเพื่อที่จะหาทางออกร่วมกันนะครับ ผมขออนุญาตนำเรียนครับว่าเมื่อวานเราก็เพิ่งเปิดตัวคู่มือ แนวทางการปฏิบัติสำหรับส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิมนุษยชน กรณีการชุมนุมสาธารณะนะครับเปิดตัวร่วมกับองค์การยูนิเซฟและคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่ง ข้อเสนอแนะในคู่มือฉบับนี้ก็ มีทั้งข้อเสนอแนะกับเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับแล้วก็มีทั้งข้อเสนอแนะกับทางฝั่งผู้ชุมนุม รวมทั้งผู้ที่เกี่ยวข้องต่างๆนะครับอันนี้ก็ ยืนยันนะครับว่าในการทำงานของเราเราก็ให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเมืองไม่ว่าจะเป็นเรื่องสถานการณ์ที่ทางภาคใต้หรือว่า เรื่อง อื่นๆนะครับ รวมทั้งเรื่องสิทธิในกระบวนการยุติธรรมการเลือกปฏิบัตินะครับ อย่างเรื่องเกี่ยวกับการเลือกปฏิบัติในกระบวนการยุติธรรมที่ท่านได้พูดถึงนะครับก็เรียนว่าทางกสม.เองก็อยู่ระหว่างการพิจารณานะครับว่า มีการร้องเรียนว่ามี นักโทษบางคนได้รับการปฏิบัติที่พิเศษแตกต่างจากผู้อื่น หรือไม่อย่างไรนะครับอันนี้เราก็ได้ ตรวจสอบข้อมูลขอข้อมูลไปทั้งทางโรงพยาบาลที่เกี่ยวข้องทางกรมราชทัณฑ์แล้วก็หน่วยงานต่างๆรวมทั้งรับฟังผู้ทรงคุณวุฒิแล้วนะครับก็อยู่ระหว่างการดำเนินการแล้วก็จะมีการพิจารณาเรื่องนี้ในลำดับถัดไปนะครับ พูดถึงเรื่องการสื่อสารนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณที่ท่านกรุณาแนะนำนะครับ หน้าที่ของกสม.นอกจากการคุ้มครองสิทธิมนุษยชน การ เฝ้าระวังนะครับเรายังมีหน้าที่ในการส่งเสริมสิทธิมนุษยชนซึ่งเราให้ความสำคัญกับการสื่อสารนะครับกสม.ชุดนี้ ระหว่างที่เราทำงานอยู่นะครับ เราก็จะพยายามสื่อสาร ผลการทำงานส่วนหนึ่งก็ถือว่าเป็นการสื่อสารประเด็นสิทธิมนุษยชนให้เป็นที่รับรู้ให้กว้างขวางขึ้นนะครับมีการแถลงข่าวทุกสัปดาห์นะครับมีการออกแถลงการมีหลักสูตรผู้บริหารระดับสูง ทางกสม.หลายท่านก็ออกไปเป็นวิทยากรไป สื่อสารพูดคุยเราร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆในการจัดเวทีในการสร้างความตระหนักนะครับอย่างเรื่องทางภาคใต้ก็จับมือกับทางสบต.มีการจับมือกับทาง องค์กรภาคีต่างๆนะครับ มีการทำสื่อด้วยนะครับร่วมมือกับทางกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ร่วมมือกับทางสสส.นะครับ อย่างปีที่ผ่านมาเราก็มีสื่อรณรงค์ในเรื่องเกี่ยวกับความรุนแรงในครอบครัวนะครับว่าเรื่องผัวเมียยุ่งได้นะครับ เราเห็นว่า มีปัญหาความเข้าใจว่าเรื่องผัวเมียนี้เป็นเรื่องระหว่างลิ้นกับฟันเป็นเรื่องภายในครอบครัวอย่าไปยุ่งอย่าไปเกี่ยวนะครับเราคิดว่าปัญหาตรงนี้แหละครับที่ทำให้ เรื่องความรุนแรงในครอบครัวเนี่ยถูกมองข้าม เรื่องความรุนแรงในครอบครัวเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเนี่ยน้อยมากและบางครั้งก็ถูกกระทำความรุนแรงซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับเราก็มีข้อเสนอแนะ จากการพูดคุย ร่วมกันกับภาคี มีมติจากสมัชชาสิทธิมนุษยชน เสนอให้ภาครัฐให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ให้มีกลไกให้ปรับแก้กฎหมายให้สามารถคุ้มครองผู้ที่ถูกกระทำละเมิดได้มากขึ้นแล้วก็ให้มีการสร้างความตระหนักซึ่งกสม.เองก็มีส่วนในการที่ทำสื่อสร้างความตระหนักรู้ในเรื่องนี้นะครับ เราทำสื่อร่วมกับทางเฟเดริก เนลมันนะครับ สื่อที่จะให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมืองแล้วก็อยู่ระหว่างการทำสื่อ ในเรื่องเกี่ยวกับสิทธิทางด้านเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรมครับก็เห็นด้วยกับท่านนะครับว่าเรื่องการสร้างความตระหนักรู้เป็นเรื่องที่สำคัญแล้วถ้าเราช่วยกันป้องกันได้นะครับทุกภาคส่วนช่วยกันป้องกันไม่ให้เกิดการละเมิดสิทธิมนุษยชนได้ก็จะเป็นเรื่องที่ดีเราเองก็เห็นนะครับว่าการตรวจสอบเนี่ยใช้เวลาแล้วก็บางทีกว่าจะแก้ปัญหาได้มันช้าแล้วบางทีก็เป็น เป็นรายกรณีไปเราก็ให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาเชิงระบบ ในแง่ของกฎหมายมีข้อเสนอแนะในการแก้ไขปรับปรุงกฎหมายออกไป ค่อนข้างมากนะครับในช่วงกสม.ชุด 4ที่ผ่านมาในขณะเดียวกันก็ ในการตรวจสอบก็พยายามเสนอแนะแก้ไขในเชิงระบบด้วยนะครับ อย่างเรื่องการอายัดตัวมีเสนอมาเป็นระยะระยะระยะหลังเราก็ทำงานกับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีการตั้งคณะทำงานพอเกิดเรื่องขึ้นก็ใช้วิธีการประสานนะครับแก้ไขปัญหาได้รวดเร็วนะครับแล้วก็ช่วยให้ผู้ที่ถูกละเมิดเนี่ยได้รับความเป็นธรรมมากขึ้นหรืออย่างเรื่องการเลือกปฏิบัติกรณี HIV นะครับมีความเข้าใจผิด เรื่องเกี่ยวกับผู้ติดเชื้อ HIV มีการตั้งข้อรังเกียจไม่รับเข้าทำงานนะครับระยะหลังมีข้อเรียกร้องพวกนี้มาเราก็จะใช้วิธีการประสานเพื่อแก้ไขปัญหาเพื่อให้เกิดความรวดเร็วนะครับเพราะว่าเราตระหนักดีนะครับว่า ความยุติธรรมต้องรวดเร็วด้วยครับ ขอบพระคุณครับ เดี๋ยวท่านสุภัทราจะมีเพิ่มเติมด้วยครับขอบพระคุณครับ